อุ้ย อุ้ยว้าว เฮ้ย มันหลบแล้วนี่ไง หมึกเป็นหมึก มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดไปน้องไปโอ้หลังนี้ดูแบบ private มาก
Good morning สวัสดีตอนเช้ามืดนะคะทุกคน นี่เรากำลังเดินทางไปที่เกาะสุรินทร์ อันนี้เดี๋ยวเราจะแวะซื้อเสบียงตอนเช้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเรือ จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลคุระบุรี ก็แวะซื้ออะไรกันให้เรียบร้อย และเราก็มารู้ทีหลังนะคะว่าถ้าขับเลยไปอีกตรงปากทางเข้าท่าเรือเลยเนี่ย ก็จะมีปั๊มปตทเปิดใหม่แล้วก็มีเซเว่นมีห้องน้ำด้วยนะคะ ในส่วนของอุทยานนะคะ ก็จะมีโซน parking ให้เราจอดรถฟรี ไม่คิดตังค์ไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะคะ ออฟฟิศที่เราซื้อตั๋วเรือก็อยู่ตรงข้ามประตูทางเข้าอุทยานนะคะ หาไม่ยาก ห้องด้านซ้ายมือก็เป็นห้องรับรองของออฟฟิศนี้แหละค่ะ ก็สามารถไปนั่งเล่นนั่งรอขึ้นเรือได้
รถได้เลยครับสองนาทีถึงครับสามนาทีถึง
ทริปนี้นะคะเราก็ไปกันทั้งหมด เก้า คน แก๊งใหญ่มากไปได้หลายคนนะคะถึงจะสนุก นี่เรามาถึงหาดที่เรียกว่าช่องขาดกันแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะลงจุดนี้ก่อนลงจากสปีดโบ๊ทแล้วเราก็จะไปต่อเรือขึ้นเรือไม้นะคะ ไปอีกหาดหนึ่งก็คือหาดไม้งามที่เราจะไปนอนพักกัน หาดนี้น้ำก็สวยนะคะ เขียวใส อย่างกับสระว่ายน้ำเลย
ถึงแล้วหาดไม้งาม รอกระเป๋าอยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปที่พัก เออลงที่ไหน
เมื่อกี้เราลงที่ช่องขาด
ตรงช่องขาด
เราลงที่แบบเนี่ยช่องขาด
แล้วก็มาต่อเรือทรานสิตมาที่
ทรานสิต
ไม้งาม
และนี่ก็คือ innovation ของเพื่อนเรานะคะ เก็บไม้จากแถวๆนั้นละค่ะ
สายพานลำเลียงกระเป๋ามาถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้ทางไปที่พัก ไปหน้าหาดขึ้นเนินเล็กน้อย เย็นสบาย อากาศดีมาก โอ้ เป็นทุ่งดอกบัวตรงนู้นเลย
เฮ้ย มีเต็นท์ติดแอร์ด้วย
อ๋อ ทุกคน ตรงโซน military ที่ว่าโซนสองนั้นอะ เต็นท์มันไม่มีแอร์นะ มันเป็นแนวแบบเต็นท์ eco เป็นยังไงบ้าง
อากาศดี
เย็นสบายบ่ สดชื่นมากเลย ตึงร้านอาหาร อุ้ยเก๋อ่ะ เครื่องแกง ลาบต้มจืด บาบาบาอาหารเหมือนร้านบนฝั่งเลย
ครัวที่นี่ไม่ได้เปิดทั้งวันนะคะ เขาจะเปิดเป็นรอบค่ะ เปิดสามรอบ คือเช้าเที่ยงเย็น สำหรับใครที่มากรุ๊ปใหญ่ต้องการสั่งอาหารเป็นจานเป็นกับข้าวนะคะ สั่งเยอะเนี่ย แนะนำให้สั่งล่วงหน้าก่อนถึงเวลาครัวเปิดได้เลย จะมีเจ้าหน้าที่เขาอยู่บริเวณแถวๆครัวนั่นแหละค่ะ สั่งกับใครก็ได้เลย
จุดบริการน้ำดื่มเพื่อนบอกว่าเขาให้กรอกใส่ขวดกินได้เฉพาะที่นี่ คือไม่ให้กรอกขนกลับไปที่พัก แล้วเวลากินเสร็จแล้วก็ นี่นะคะ self-service เก็บเอง อันนี้คือทางเดินไปห้องน้ำ อยู่ข้างข้างตรง canteen
ตรงนี้เป็นจุดบริการให้ชาร์จไฟฟรีนะคะ แต่ว่าไฟมันไม่ได้มีเปิดตลอดนะคะ ฉะนั้นแบตเตอรี่เป็นสิ่งสำคัญจะต้องมี power bank นำมาด้วยนะคะ
อันนี้นะเป็นรูปสลักลอบง เป็นอ่าวิญญาณที่ปกปักรักษาของชาวมอร์แกนนะครับผม อันนี้ก็คือมันจะมีสองเพศก็คือเป็นผีตากับผียาย ถ้าเป็นผีตาเนี่ยจะเรียกว่าอีบาฟถ้าเป็นผียายจะเรียกว่าอีบูม
รีวิวอาหารเกาะสุรินทร์นะคะพริกแกงทะเลรวม เพื่อนในคอมเมนต์มาบอกว่าอร่อยปลาหมึกเป็นชิ้นเป็นตอนใหญ่มาก อุ้ยเป็นตอนไข่ดาวมาเพิ่ม เฉพาะราคาเครื่องแกง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ไข่ดาวเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ ต่อฟอง
ดูด้วยไข่ดาว
ปลาหมึก อืม อร่อยจริง อร่อยจริง เครื่องแกงอร่อย เครื่องแกงอร่อย กำลังเดินไปบ้านพักกัน อันนี้เป็นบ้านพักเข้ามาห้องแรก นี่เป็นห้องแอร์ ตึ้ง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 มีห้องน้ำสองห้อง ห้องนี้เข้าไม่ได้ มีห้องนี้ โอ้ห้องนี้วิวดี ห้องนี้มีแอร์ อ๋อ ห้องนี้พัดลม ห้องนี้อันนี้พัดลม ห้องพัดลมห้องนี้ อ๋อ มีแอร์ด้วยพัดลมด้วย มีห้องน้ำอีกห้องนึงคืออยู่ในห้องนี้ อ๋อลิง ไฟฟ้าจะเปิดให้ใช้บริการคือหกโมงเย็นถึงเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า
จริงชาร์จแบตมันได้ได้จนถึงหกโมงเช้า
เอ้า
และแปดส่วนกลาง
แต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้เขาตัดไฟหรือเปล่า
อืม จะกลับ วันไหนก็แจ้งล่วงหน้าวันหนึ่งโอเค ไม่เห็น อุ้ย อุ้ยว้าว อุ้ย นึกว่างู
ใครก็เยี่ย
I'm here. You here. ไปไหนน้อง นี่ก็อเมซอน
เป็นปลาพญายม
อ่าบินตัดหน้าเลย น่ากลัวมาก น้ำไม่ใช่สีเขียวแล้ว น้ำกลายเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าน้ำมันลดแล้ว
ใครไม่ได้มาเล่นอันนี้คือถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ต้องมีช็อตภาพช็อตวิดีโอกลับไปสวยๆนะคะ เก๋ๆ
นี่กำลังเดินข้ามทะเล
น้ำมันลด
น้ำลด
เห็นไหมนี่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 
ไหนน้องโอ้ยออกมาแล้ว ตัวเล็กกระจิ๋วกระจิ๋ว
ไงได้ไงมันออกมาแล้ว มันหลบเรานี่ไง นั่นไงนั่นไง
โอ้จริงด้วย อุ้ยนีโมน่ารักมากเลย ว้ายน้อง อุ้ยน้ำตื้นอย่างนี้มันก็มา
บ้านมัน แต่ว่าน้ำมันลดเอง
มาซ่อน
เจอแล้วค่ะต้นโกงกางที่อยู่ในรูป ตรงที่เราจอดเรือตอนเรือมาถึง เป็นรูปใหญ่ๆอยู่ตรงศาลา
ได้กลิ่นต้มยำ
ใช่ค่ะนี่ก็ถึงเวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ
ปลาดุกมั้ง
อุ้ยกะเพรารสจัดใช้ได้
ที่กินเป็นปลาน้ำจืดกันคือปลาบึก
ไหนกินปลาหมึกดิ อืม
เดี๋ยวส่วนเที่ยวหลานเพราะนอกนั้นพื้นที่อื่นไม่มีใครกินปลาน้ำจืดอะไร
ไข่เจียวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะมุตับ
ส่งอันนั้นไป ของเคอรี่
อืม พริกแกงแกงส้มอร่อย อืม
เจียวอร่อยนะ
ปลาอร่อยแกงส้มราดกับไข่เจียว แกงส้มราดไข่เจียว เฮ้ยอาหารที่อร่อยนะเท่าที่สังเกตกินเที่ยงแล้วรอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่ง
ใช่ใช่อร่อย
ทำอร่อยอืม อร่อย ตอนนี้หกโมงครึ่ง มีไก่ขันด้วยโอ้ยเย็นอ่ะ อากาศดีมาก อุ้ยฟ้ากำลังสวยเลย พระอาทิตย์น่าจะขึ้นฝั่งตะวันออกตรงนู้น อันนี้ทิศเหนือ อุ้ยคนเดิมหรือเปล่า คนนั้นเขาออกมาวิ่งออกกำลังกาย ใช่ที่เจอตอนเย็นเมื่อวาน นั่นผู้หญิงเหรอ สรุปคนที่วิ่งอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้คือเพื่อนเรานะคะ <laughs> จำไม่ได้ อันนี้เขาทำโยคะแอบถ่ายเขา ตึ้ง โอ้เอาโยคะริมทะเลอากาศดีสุดๆ ว้าว นางไปเอาเปลือกหอยแครงมาใส่ <laughs> เจออีกแล้วหนึ่งตัว จ๊ะเอ๋ จ๊ะ เอ๋ น้ำใกล้เข้ามาแล้วขึ้นมาเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว มันเริ่มเขียวแล้วว่ะนี่ไงเริ่มสวยแล้ว อันนี้ที่อยู่ตรงหน้าคือของส่วนกลางเจ๊เราเอามาแต่ขนมปัง เตาก็ของเขา เวลาสั่งอาหารมาสั่งอาหารไว้ตรงนี้ สั่งสั่งสั่งเลือกอาหารเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่ากี่บาทต้องใช้คูปองเท่าไหร่ถูกไหม แล้วก็คูปองมาให้ เมื่อกี้ที่คำนวณค่าข้าวไว้แล้ว แล้วก็มาซื้อคูปองตามจำนวนที่จะจ่ายเลย
ตอนนี้ก็คือมาถ่ายรูปเล่นเดินเล่นกันนะคะ ค่าเวลารอถึงเวลาที่เรือออกพาไปดำน้ำค่ะ
เหมือนเราจะไปหาปลากันเลย เสียงเรือแบบวิเวกมาก
ยังจำกันได้ไหมจุดนี้ก็เป็นจุดที่เรามาถึงวันแรกที่เราลงเรือกัน
พร้อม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  รีวิวหน้ากากดำน้ำ แบบนี้จะต้องแกะสน็อกเกิล พร้อม
หน้ากากนี้เราไปช้อปปิ้งมาจาก อี พี ที่แล้วไปกดดูได้นะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ใช้ดีมากเวอร์ ดำน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมากินข้าวเที่ยงกันต่อนะคะ อยู่ที่นี่ไม่ต้องคิดอะไรมาก กินเที่ยวนอนสบาย เดี๋ยวขอรีวิวน้ำแข็งหน่อยนะคะ กระติกนี้จะมีมูลค่าน้ำแข็ง ยี่สิบ บาท ถ้าเอาใบเล็กกว่านี้ไปหรือเอาแก้วน้ำไปใบเดียวก็ ยี่สิบ บาทค่ะ
อันนี้กำลังเดินไปส่งเพื่อนบางส่วนกลับวันนี้ก่อน มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะว่าหลิวหลิวต้องกลับก่อนที่จริงหลิวหลิวกลับกับเราพรุ่งนี้ค่ะ ตั๋วเดิมเช็คอินหลิวเอเอเอเราเอ่ยชื่อได้ไหมออช อุ้ยออชบินห้าทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้วันจันทร์ แต่ว่าว่าว่าอยู่ๆเช็คอินปุ๊บ เลื่อนตั๋วให้อัตโนมัติ กลับสี่โมงเย็น เพราะว่าถ้าเกิดรอเรือพรุ่งนี้ออกจากเกาะสุรินทร์บ่ายโมง ยังไงก็ไปถึงสนามบิน Phuket ไม่ทัน แล้วเราก็ทำตั๋วเรือหายด้วย <laughs> ยังดีที่เพื่อนถ่ายรูปไว้ค่ะ เอารูปไปคุยกับเขาเอา รู้ประมาณตอนเที่ยงว่าบินเปลี่ยนเวลาแล้ว เก็บกระเป๋ากันไม่ทัน บ้าบอมาก
ต้องกลับก่อนนะไม่ได้อยู่กับเพื่อน นอนเล่นโง่ๆก็ไม่ได้นอน เดี๋ยวไปนั่งเล่นโง่ๆแทน มึง
ไม่ได้โง่ๆที่ปะที่ Phuket ด้วยฝากฝากกลับก่อน
เดี๋ยวไปนั่งเล่นโง่ๆแทนนะ มึงเดินเล่นโง่ๆดิเลยให้กูด้วย
<laughs> ออกจากบ้าน เอ เอฟ
พวกมึงคือพวกข้างนอกกูตกรอบ บายบาย
บ๊ายบายไปแล้ว ตกรอบแล้ว
มีฝากซื้อของได้ด้วยนะกับพี่ขับเรือ เพราะว่าเรือเขาจะเข้ามารอบเดียวก็คือที่เข้ามารับคนนั่นแหละ รับออกจากเกาะคือประมาณบ่ายโมง ซึ่งก็คือเป็นรอบที่เขาเอาคนจากฝั่งเข้ามาเกาะเหมือนกัน ก็ฝากซื้อของล่วงหน้าหนึ่งวันเขาก็ list รายการให้เขาเขาจะซื้อมาให้เราจากฝั่ง ราคาก็ราคาปกติ อาจจะให้ทิปอะไรก็ ว่ากันไป คลื่นมือถือรีวิวก่อน คลื่นมือถือเลวร้ายมากที่นี่ แต่ของ True อ่ะ มีคลื่นทุกจุดเลยนะ แรงด้วย ส่วน เอ ไอ เอส นี่ เปิดปิดเป็นเวลา ไม่มีเวลามาตรฐานนะ แล้วแต่ <laughs> มีบ้างไม่มีบ้าง <laughs> ถ้าจะทำอะไรต้องวางแผนเรื่อง คลื่นมือถือด้วย สำหรับคนที่ต้องทำงานหรือว่าต้องติดต่อ ข้างโลกภายนอกตลอดเวลาก็ ควรเลือกสัญญาณมือถือ พิจารณามาอีกทีหนึ่ง
และนี่ทางหาดก็เหลือกันอยู่แค่ห้าคน เพราะคนอื่นเข้าไปดำน้ำกันหมด
อันนี้เพิ่งตื่นนอนหลังจากนอนไปเป็นเวลาสองชั่วโมงครึ่ง ไม่มีใครอยู่เลยเหลือแต่พวกเราที่ไม่ได้ไปดำน้ำกันเพราะว่าไปครึ่งเช้ามาแล้ว ตอนนี้สี่โมงคนเริ่มกลับกันมา ซึ่งสังเกตว่าน้ำมันลด แล้วเรือมันจะเข้ามาส่งไม่ได้ ฉะนั้นนู่นเห็นคนเดินตรงนั้นไหม เรือจะจอดส่งตรงนู้น แล้วก็ให้เดินกันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆให้เดินกลับกันเอง ซึ่งก็ไกลและร้อนมาก แต่ละวันดำน้ำเขาจะ ไม่ได้กำหนดนะว่าวันนี้ไปที่ไหนที่ไหน เขาจะดูอากาศไปวันๆ แล้วดูว่าคลื่นแรงไหม น้ำขุ่นน้ำใส มีฝนตกที่ไหนหรือเปล่านั่นนี่ เขาก็จะบอกว่า อ๋อเนี่ยเช้านี้ไปนี่ บ่ายนี้จะไปนั่น พรุ่งนี้อาจจะไปนั่นนี้ แต่ก็ยังไม่แน่ ต้องรอดูเช้าอีกทีของวันนั้นเลยว่า มันสามารถไปทำอะไรตรงไหนได้บ้าง <laughs> ยังเดินมาไม่ถึงเลย กรุ๊ปที่ถ่ายเมื่อกี้ เพิ่งถึงนี้เอง ถ้าจะกินอาหารเซตเย็นเป็นเซตสี่อย่างนี้ คือต้องมาออเดอร์ไว้ก่อนบ่ายสอง แล้วก็ต้อง สองคนกินขึ้นไปด้วย
หมายความว่าถ้าเราจะกินอาหารเย็นหนึ่งเซตก็ต้องจ่ายห้าร้อยหกสิบบาท คือมันเป็น refill นะ ก็คือเติมได้
ได้เยอะนะเนี่ย หมึกเป็นหมึก อันนี้สั่งแต่ปลาหมึกอย่างเดียว
ซีฟู้ดที่นี่หมึกคือดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกุ้งมันจะเป็นกุ้ง freeze
อร่อยไม่ต้องปรุงเลย อันนี้เราเดินมาตรงหน้าหาดที่เรามานอนเล่นกันตอนกลางวัน มืดตื้อๆเลย อันนี้เป็นอันที่เอามากันเองนะจ๊ะ เนยนมน้ำตาลจ้ะแม่ ช่ำๆ เราอยู่มาสามวัน คือวันนี้แบบน้ำสวยที่สุดเลยหน้าหาด น้ำมันก็ไม่ลึกนะ บางคนเขาก็ ดำหน้าหาดนะ มีคนเล่นด้วย เยอะแยะเลย เหมือนเมื่อวานนี้ที่กลับมาจากดำน้ำกัน มาถึงปุ๊บก็ดำต่อเล่นน้ำต่อหน้าหาด ถ่ายรูปสวยๆ ตอนนี้ไม่มีใครเลย เหลือคนน้อยมาก เพราะเขาไปดำน้ำกัน เหลือคนอยู่แถวหาดนิดหน่อย ช่วงเช้าเรือออกไปดำน้ำเก้าโมง เก้าโมงครึ่ง ช่วงบ่ายก็ บ่ายโมงครึ่ง ไปน้องไป <laughs> นี่เราก็มาส่งเพื่อนมานอนเต็นท์กันต่อนะคะ เพราะว่าเราทำการเช็คเอาท์คืนบ้านไปแล้ว เพราะว่าเราเองก็จะกลับเนี่ยบ่ายนี้ แล้วก็เพื่อนจะเหลืออยู่กันแค่สามคน เราเองก็เพิ่งเคยเดินมาจนถึงตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าสายแคมปิ้งนี่อยู่กันเยอะมากเลย รถเข็นที่เราใส่ของขนกันมาเมื่อกี้ก็คือเป็นของส่วนกลางนะคะ เขามีให้ยืม แล้วก็โชคดีหน่อยเราไม่ต้องเข็นไปเก็บเอง เพราะว่ามีคนมาขอยืมต่อ โอ้หลังนี้ดูแบบ ไพรเวท มาก ว้าวเต็นท์ยาวมาก มันน่าจะหลายสิบหลังแล้วนะเนี่ย ห้าสิบอาจจะถึง อ๋ออันนี้ก็มีห้องน้ำอีก อ๋อ นี่เป็นจุดล้างตัวที่เป็น outdoor อันนั้นน่าจะเป็น indoor แต่ห้องน้ำเขาสะอาดอะเห็นเพื่อนบอกสะอาดอยู่ ห้องน้ำตรงห้องกินข้าวก็สะอาด
ใช่
ดีมากดีมาก แสดงว่าโซนแอร์ แอร์เฉพาะ เต็นท์ใหญ่ตรงนี้ มีคนนอนแบบแอร์ด้วยเหอะ
แต่ถามว่ามัน ราคาที่เพิ่มมาไม่มีประโยชน์
เผื่อเด็กเล็กอะไรงี้ คนเอาเด็กเอาลูกมาเที่ยว
แค่แอร์คุณดี
นี่ไงเสบียงน้ำแข็ง
มีล็อกเกอร์ให้เช่านะคะ วันละสามสิบบาท คนนอนเต็นท์อยากเก็บของมีค่าก็ฝากตรงนี้ได้ แล้วก็หมดเวลาของเราแล้วค่ะ เราก็ต้องกลับกันแล้วค่ะ เราก็ขึ้นเรือลำเดิมกับที่เขามาส่งกรุ๊ปใหม่นี้แหละค่ะ bye bye นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชวนมาเที่ยว ขอบคุณที่จัดทริปสนุกๆนี้ขึ้นมา เจอกันทริปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอาไว้ติดตามคลิปสนุกๆของเราครั้งหน้านะคะ